สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Foremost and Game อีกเช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในแมป City บ้านนานั่นเองนะคะ หรือว่าแมปคนไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งแมปนี้นะคะเราจะมาเล่นสงกรานต์นั่นเอง ก็คือเป็น เทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะคะ เออเทศกาลสงกรานต์นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็เป็นวันสงกรานต์แล้วเนาะ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ โอเค เพราะว่าที่เรามาเล่นแมปนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะแมป City บ้านนานะคะ เขาอัปเดตนะคะ เขานะคะอัปเดต อัปเดตสงกรานต์นะคะ เห็นไหมคะ เขาอัปเดตเสื้อสงกรานต์นั่นเองนะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นไหม เต็มเลย เดี๋ยวเราก็ต้องเลือกก่อนนะ เดี๋ยวเราลองดูเสื้อตัวนี้ ตอนแรกคือก็มีอยู่แล้วนั่นแหละ แต่รู้สึกว่าเสื้อตัวนั้นของเรานะคะ ไม่ค่อยสวยนะคะ เออ อันนี้ก็มาเล่นในมือถือนะ เพราะว่าในคอมเนี่ย พอดีว่าในคอม คอมเล่นแล้วแบบมัน lag อะมัน lag นะคะ ก็เลยมาเล่นในนี้ โอเคค่ะ ก็มาเรามาดูกันเลยตรงนี้นะคะ มันก็จะมี อะไรเนี่ย อ๋อ จะมีขันนะคะ ให้เราสามารถนะลองกดสิ อ๋อ กดแล้วมันก็จะสาดนั่นเอง ทำให้คนลื่น นี้ อันนี้อะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าตรงนี้มีอะไร อันนี้โอเลี้ยงเก๊กฮวยอัญชัน อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย อุ๊ย อันนี้อะไร ไส้กรอก ลูกชิ้นใช่ไหม เหมือนจะใช่นะ อ่ะส่วนตรงนี้ อ๋อ ว่าอยู่เขาเอาปืนฉีดน้ำมาจากไหนกันนะคะ ทุกคน เอามาจากตรงนี้นะ ก็อาจจะไม่ชินหน้าเรานะ เพราะว่าพอดีว่าเปลี่ยนหน้าให้เป็นแบบนี้นะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำนะคะ ยี่สิบห้าบาทเรามีเท่าไหร่เนี่ย พันห้า อันนี้อะไรคะ ขันใส่แป้ง อ๋อ โปะแป้งว่างั้น อันนี้ก็คือปืนฉีดน้ำ เดี๋ยวเอาปืนฉีดน้ำซะหน่อยนะคะ อุ๊ย แป๊บหนึ่งนะ หน้าตาคุ้นๆ เหมือน เหมือนใครอะว่าไงว่าแล้วเพื่อนจอยมา โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ปืนฉีดน้ำต่อไปเราจะเอาขันใส่แป้งด้วยนะคะ อืม ขอเอาโปะแป้งหน้าเพื่อนก่อน โปะโปะไง โปะอ่ะ เนี่ย ทุกคนเห็นหน้าเพื่อนเราไหม อ้าวหาย ตัวหายเฉยเลย เดี๋ยว อ๋อ อันนี้จะเป็นปืนอะไรอะปืนน้ำแข็ง อ๋อ อันนี้ต้องเสียยี่สิบห้า เอ้ย ห้าสิบ Robux เนาะ ตรงนี้ก็มีอะไรอ่ะ ตรงนี้ก็ อุ๊ย ปืนหัวใจเหรอ มันต้องเสียแบบอะไรไหม เสีย Robux ไหม เสียไหม อ๋อ เสีย Robux โอ้ย อันนี้คืออะไรรถตุ๊กตุ๊กเนี่ยทุกคนเห็นไหมตุ๊กตุ๊กสิ รถตุ๊กตุ๊ก เดี๋ยวเราจะถือปืนฉีดน้ำด้วยดีกว่านะ เราจะลองฉีดคนนี้ นี้เฉย น้ำออกไหมคะอุ๊ยทุกคนเห็นตรงนี้ไหมมันเป็นรูปพิงกี้พายนะคะ เนี่ยน้ำออก นี่ทุกคนเห็นไหมคะน้ำออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวฉีดเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมน้ำออก ปุ๊บ เราจะฉีดเพื่อนคนนี้ก่อน ปุ๊บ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 ฉีดไม่ตรงฉีดไม่ตรง ปุ๊บปุ๊บเนี่ยคนนี้เขาก็ฉีดนะคะ ปุ๊บเดี๋ยวเราซูมออกหน่อยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยเห็นนะ ปุ๊บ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  ตรงนี้ก็เป็นที่โปะแป้งเนาะเดี๋ยวเราจะโปะหน้าเพื่อนหน้าคนนี้ปุ๊บ เปลี่ยนปะหน้าเปลี่ยนปะนี่ทุกคนเห็นไหมหน้าขาวเลย คนนี้บอกว่าอะไรอ่ะอ๋อนั่น อะไรเป็นคนจะเย็นชา ฉีดฉีดนะฉีดฉีดฉีดใส่เพื่อน โอ้โห คนนี้โดนปืนน้ำแข็ง ก็คือปืนน้ำโอ้ยก็คือปืนน้ำแข็งนะคะมันจะมีข้อดีนะคะตรงที่ว่าแบบว่าเราฉีดแล้วเขาก็จะแบบล้มไปนะใช่ไหม เออน่าจะใช่ โอเคฉีดฉีดฉีดปู๊เขาบอกว่าอะไรไม่รู้ ทำสิ่งท้ายอะไรอะไม่เข้าใจเลยอาร์ค อาร์คอุ๊ย โดนปืนหัวใจเหรอ เนี่ยล้มแสดงว่าปืนหัวใจทำเสียงอะไรอะ อ๋อมีคนเปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยว อ่าเอาอย่างนี้นี่เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำนะคะ มาเปิดเพลงกันมาเต้น เดี๋ยวเต้นมาทุกคนมาสงกรานต์เราต้องเต้นนะเข้าใจไหม ปึ๊บอ่ะเต้นเต้นท่าโกโกวา มาเร็วลูกจ๋าไม่ใช่ อืมถือปืนด้วยถือปืนด้วยฉีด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 เออท่าท่าใหม่ท่าใหม่นะคะทุกคน นี่นี่นี่ อ่ะฉีดฉีดฉีด นี่โย โยโยเออเออกิ้ง อืมโอ้โอ้ เออเออ ทุกคน ขำอะไร อ๋อ นี่เราก็บอกให้เพื่อนว่าเต้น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  เต้นกันเต้นเต้นปุ้ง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 แล้วฉีดไปด้วยนะ ทุกคนแล้วก็เต้นไปด้วยฉีดไปด้วยนี่เดี๋ยวเราจะโปะแป้งเพื่อนนะว่ามันจะโดนคนไหนอ่ะ อุ้ยสถานีตำรวจไฟไหม้แม่ไป อู้หน้าเพื่อนเปียกอุ้ยคนนี้ ทำไมหน้าเธอเป็นอย่างนั้นอ่ะเอ้าหาย เมื่อกี้หน้าเธอแปลกๆนะคะคนเนี้ย คนไหนสักคนนึงนี่แหละอ๋อนี่ไง ทำไมหน้ายูเป็นอย่างนั้นนี่ อ่ะแล้วก็ถือต่อฉีดฉีดด้วย ที เอาโยโยฮึฮึโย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 จุจุ โยโยอือโยโย กรู มันโยตรงไหนอุ้ยท่าอะไรอะอย่างเท่ เมื่อกี้ท่าอันนี้คือท่าอะไรคะ อ่ะอันนี้ท่าปูหนีบอีปีปูหนีบอีปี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  มาเพลงมา What เอ้ย มา เพลงมาเลย ทำไมเต้นอยู่คนเดียวอ่ะเฮ้ยไปไหนกันหมด เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะมาหาเพื่อนกันดีกว่านะคะ ฮิฮิแต่ ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะเป็นด่านใช่ปะแต่เราไม่ไปค่ะ เราจะ ลงน้ำไป แล้วก็กระโดดขึ้นนะคือเขาอัปเดตเยอะมากเลยค่ะเราจะมาเล่นสงกรานต์ในแมปนี้เนาะเนี่ยตรงนี้คนเยอะ เออแป๊บนึงนะคะ เนี่ยตรงนี้คนเยอะใช่ตรงนี้คนเยอะจริงๆ อ้าวแล้ว ถ้าฉันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้โดนน้ำแข็งอะแล้วทำไมมือเป็นอย่างนี้อะโอ๊ยแต่ละโอ๊ยโอ๊ยมันขยับไปไหนไม่ได้เอาได้ละ ทุกคนทำไมมือเป็นอย่างเงี้ย ทำไมมือเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย มันไม่ได้ มือเป็นอย่างนี้มันไม่ได้ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราฉีดปุ่มปุ่มฉีดใส่เพื่อนนะ ฉีดโลดฉีดฉีดฉีดปุ๊บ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 ฉีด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 ใส่คนนี้ด้วยปุ๊บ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  คนนี้ก็เหมือนกันคนนี้ก็เป็นปุ๊บอ่ะโปะแป้งอ่ะโปะแป้งอ่ะโปะปุ๊บไหนหน้าคุณ หน้าไปไหมหน้าไม่ไปแฮะ เป็นอะไรนี่ เดี๋ยวโปะแป้งนะเนี่ยโปะปึ๊ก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 เห็นปะ อ้าวทำไมไม่เป็นอ่ะหรือว่าอ้าวหน้าตัวเองเป็นเฉยเลยค่ะ มาเพื่อนเพื่อนมันนะคะมันกันอยู่ โอ้ คนนี้ก็โดนสาดเหมือนกันนะ ขอเต้นก่อนนะ คนนี้เต้นท่าอะไรอ่ะ อุ๊ย เนี่ยขอเต้นตามคนนี้ก่อนนะ เออเต้นด้วย โอ้ย ฉีดปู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 ไปเพลงมาเร็วโอ้ยอ้าว อือหือในที่สุดประเทศไทยก็มีหิมะสักทีใช่ไหมประเทศไทยมีหิมะ เออทุกคนคะสสำหรับก็เอ้ยไม่ใช่ค่ะก็สุขสันต์วันสงกรานต์กันด้วยนะคะสงกรานต์นี้ไปไหนกันบ้างเอ่ยอันนี้ก็คือไม่ได้ไปไหนนะคะอยู่บ้าน เฉยๆ ก็ไม่ได้เฉยๆขนาดนั้นเลยค่ะ อุ๊ย โอเคค่ะตรงนี้เราก็กำลังเต้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้ามันแปลกไหม อืม เอาฉีดน้ำดีกว่าปุ้ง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  ฉีดฉีดฉีด โปะแป้งด้วยฉีดฉีดฉีดใส่ทุกคนบนโลกใบนี้ ฉีดฉีดฉีดปุ๊บปุ๊บปุ๊บฉีดฉีดฉีดนะคะทุกคน ฉีดค่ะเราต้องฉีดนะคะ <laughs> ฉีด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  ปึ๊บ โอ้ย เราว่าเรากลับกันดีกว่านะคะตรงนี้รู้สึกว่ามาแล้วมันจะกระตุกเนาะ อ้า ทุกคนนะคะทุกคนคะคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยมีอะไรลงเลยนะคะตรงนี้อะไรอะ ตรงนี้เป็นบันไดเหรอไหนขอลองขึ้นสิ อ่ะอุ้ย อ่ะไหนขอลองขึ้นไปดูหน่อย เป็นอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะอุ้ย เป็นอะไรอ่ะกล้องส่องทางไกลเหรอคะ ที่ฉีดน้ำเหรอ มันคืออะไรนี่ อยากรู้มากเลยว่ามันคืออะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอซูมออกอุ้ยขอ เอ๊ะมันคืออะไรกันนะ กระโดดลงดีกว่าตรงนี้รู้สึกว่ามันจะ ใช้อะไรไม่ค่อยได้นะ เอา มันกระโดดออกเอ้ยนั่นแหละ มันอาจจะกระตุกนะคะเพราะว่าพอดีว่า เครื่องไม่ค่อยดีด้วย โอเค ปึ๊บอ่ะตรงนี้ตรงนี้ก็มีคนพอเต้นอยู่นะ สาดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาใส่คนนี้คนนี้หน้าเปื้อนปะ โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะขอให้มีสุขภาพแข็งแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะบ๊ายบาย